ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> พอดี ตอนนี้นะครับ ผมขอย้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ ย้ายจากสถานที่ที่หล่อปู่นะครับหล่อปู่นะจากเดิมจะหล่อบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ศาลายานะครับ ผมขอย้ายมาเป็น หล่อที่สำนักวิมานอสูรนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีแทนแล้วกันนะครับ ผมนะนิดนึงปรับนิดนึงนะครับปรับนิดนึงสำหรับคนที่นะครับกำลังเตรียมตัวหรือว่าวางแผนนะครับ จะ <coughs> มา งานพิธีหล่อปู่นะครับ ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะครับพฤษภานะครับ ผมนะ ขอย้ายสถานที่นะครับ จากที่ศาลายาที่อย่างนี้นะครับนะครับเป็นที่สำนักผมนะครับสำนักแห่งใหม่นะครับ ที่จังหวัดราชบุรีใกล้ๆกับบางแพรีสอร์ทนะครับผมนะ ที่หล่อปู่นะครับ ผมนะอยู่ติดกับสำนักวิมานอสูรนะครับ ไม่ไกลกันมากนะครับ ผมนะก็ให้มาที่สำนักวิมานอสูรแทนนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีแทนที่จะมาศาลายานะครับ ผมนะหลายคนบางทีเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวจะ ดับตนนะครับ แล้วการเดินทางมาก็ง่ายกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าสำนักของผมนะครับ หลายๆคนก็รู้แล้วนะครับ ผมนะว่าเดินทางมาอย่างไรนะครับ ผมนะอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันวันนี้ผมก็มาดูนะครับมาดูเนื้อที่นะครับผมนะพอดีมันมีปัญหานิดนึงนะครับ มันมีปัญหาพิพากนิดนึงนะครับ ผมนะก็คือตัดความรำคาญนะครับ ผมนะก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้แต่ว่าแสดงว่าปู่อาจจะอยากจะไปหล่อที่ของเขานะครับ ที่ของท่านเองนะครับ ผมที่ราชบุรีก็เลยย้ายนะครับ ผมบอกก่อนแล้วครับว่าย้ายครับย้ายแล้วนะครับ ย้ายมาหล่อที่จังหวัดราชบุรีแทนนะครับ อยู่ราชบุรีแทนนะครับ ผมนะก็ให้ตามไปที่ราชบุรีได้นะครับ ที่สำนักของผมนะครับใกล้ๆกันห่างจากสำนักผมประมาณสองกิโลนะครับอยู่ใกล้กับบางแพรีสอร์ทนะครับถ้าเกิดใครจะมานะครับ ก็จับ จี พี เอส มาที่บางแพรีสอร์ทนะครับ ผมนะก็ถามที่นั่นได้ครับเพราะเลยจากบางแพรีสอร์ทไปประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับเลยจากบางแพรีสอร์ทประมาณไม่ถึงโลครับไม่ถึงโลก็ถึงแล้วนะครับสำนักแห่งใหม่ของผมนะ จะ <coughs> ได้สถานที่อย่างนั้นนะครับ ในการ ในการหล่อปู่นะครับ ในการหล่อปู่นะท้าวเวสสุวรรณโนประจำสำนักนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ราชบุรีนะครับ ไม่ต้องมาแล้วนะครับ ที่ศาลายานะครับ ไม่ได้อยู่ศาลายาแล้วนะครับ ผมนะ ปู่จะไปหล่อที่นั่นนะครับ จะไปหล่อที่นั่นจะทำการเผาบล็อกตั้งแต่ที่สิบแปดแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหาผมนะครับ ใครจะช่วยก็เข้ามาได้นะครับ ใครที่นะ จะ เขาเรียกอะไรอ่ะนะบริจาครถช่วยยกนะครับขนขนปู่จากศาลายาไปราชบุรีนะครับ ก็บอกได้แล้วกันนะครับเป็นรถเฮียบนะครับ ผมนะคันหนึ่งน่าจะโอเคนะครับ ผมนะเป็นรถเฮียบนะใครที่มีรถเฮียบหรือว่ารถอะไรอยู่นะครับ ผมอยากให้เป็นมงคลนะครับ ขนปู่จากศาลายานะครับ ไปทำพิธีหล่อที่ราชบุรีก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ ติดต่อมาแล้วกันนะครับ ผมนะฟืนนะฟืนนี้อยากได้สักหนึ่งคันรถสิบล้อนะครับถ้าเกิดใครมีนะครับ ใครมีนะใครมีฟืนนะครับ ผมนะ ก็เอามาที่ราชบุรีนะครับ ตอนนี้เตรียมราชบุรีหมดแล้วนะครับ ผมนะเออแต่ฟืนเราก็มีเอาฟืนราชบุรีน่าจะพอมีอยู่นะครับ ผมนะอืม ก็ฟืนมีครับฟืนมีนะครับ ผมฟืนเฟินอะไรต่างๆนะครับ ก็ใครมีก็เอาไปร่วมได้นะครับใครไม่มีเงินมีทองก็เอาพวกต้นมงต้นไม้ไปร่วมได้เหมือนกันนะครับ ที่ในจังหวัดราชบุรีนะไม่ได้ทำที่ไม่ได้ทำที่นี่แล้วนะครับ ไปราชบุรีมันใกล้แล้วมันง่ายกว่าเดินทางมาง่ายกว่าด้วยนะครับ ผมนะเพราะคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าสำนักผมอยู่ไหนนะครับถ้าเกิดมาไม่ถูกก็มาสำนักผมก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวจะมีคนพาไปนะครับ ผมนะถ้าเกิดสมมติเฮ้ยมาสำนักแห่งที่สองผมไม่ถูกก็ไปที่สำนักวิมานอสูรก่อนนะครับจับ จี พี เอส มาที่สำนักอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามก็ได้นะครับหรือไม่ก็บางแพรีสอร์ทนะครับเพราะหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่านั้น ที่หล่อปู่ห้าไร่ที่ผมที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับผมนะก็มาหล่อที่ราชบุรีนะครับไม่ต้องมาแล้วนะครับศาลายานะครับผมมาบอกก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็คิดถึงทุกคนเลยแล้วกันครับเก้าร้อยหกสิบห้าวิวนะครับวันเสาร์นี้นะครับผมรับลูกศิษย์นะครับ walk in เข้ามานะครับรับหนึ่งร้อยหกสิบคิวนะครับใครจะมามานะครับใครจะสักยันต์นะครับก็วันศุกร์และวันเสาร์นะครับสักยันต์นะครับศุกร์กับเสาร์สักยันต์นี้นะครับผมนะศุกร์และเสาร์สักยันต์นะครับวันศุกร์กับวันเสาร์นะอ่าแล้วก็วันเสาร์นะครับรับนะครับรับลูกศิษย์คุณไสยมนต์ดำเสริมเสน่ห์เมตตาแรงต่างเข้ามานะครับผมนะ walk in เข้ามาครับแต่ผมย้ายนะครับผมย้ายมาอยู่ราชบุรีนะครับผมนะจากศาลายาจากเดิมนะครับย้ายแล้วนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วกันครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วิวนะครับผมนะขอบคุณครับผมนะขอบคุณครับขอบคุณครับ